สวัสดีครับ ใน EP ที่แล้วเนี่ยเราก็พาทุกคนไปจับสัตว์กันใช่ไหมในการจับสัตว์เนี่ยมันก็จะพ่วงมาในส่วนของยาสลบด้วยนะครับ ในการทำยาสลบเนี่ยมันก็จะมีวัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็คือมีหยดน้ำแล้วก็ผงพิษ หยดน้ำเนี่ยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ในการทำให้ยาสลบของเราเนี่ย ฟาร์มช้ามากๆนะครับ เพราะมันโอ้โหหายากหาเย็นเหลือเกิน หลายๆคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยน่าจะติดปัญหานี้กันนะครับ ส่วนตัวพี่ก็เป็นนะครับ ในตอนที่เล่น Dark and Light ใหม่ๆเนี่ยเป็นปัญหานี้มา สักระยะหนึ่งเลยนะครับ กว่าจะแบบรู้ว่าอ๋อจริง ๆ แล้วหยดน้ำเนี่ยมันมีวิธีการหาเนี่ยมากถึง 4 วิธีเลยนะครับ ใน EP นี้นะครับก็จะพาทุกคนมาพูดถึงการหาหยดน้ำกัน ใครที่ดูแล้วเนี่ยบอกเลยว่าจะแก้ปัญหาในเรื่องการหาหยดน้ำเนี่ยได้แบบ ไร้กังวลไปเลยนะครับ ดูกันวิธีที่1นะครับวิธีที่1ในการหาหยดน้ำของทุกคนเนี่ยน่าจะรู้กันดีเลยนะครับนั่นคือใช้คทาดูดนะคทาดูดเนี่ยคงไม่ต้องมาสาธยายให้ดูนะว่าคทาดูดเป็นยังไงหรือว่าอยากดูไหมนะครับ หยดน้ำนะครับหนังหน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับก็คือหยดน้ำนะฮะใช้ในการทำอาหารแล้วก็ยาสลบนั่นเองมาไหนๆก็ทำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูดให้ดูด้วยแล้วกันนะครับว่า การใช้คทาดูดเนี่ยมันเป็นยังไง หาต้นไม้ก่อนนะครับนี่เจอแล้วต้นไม้ เนี่ยวิธีแรกเลยที่หลาย ๆ คนทำนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นกันทุกคนแหละ ในการหาหยดน้ำนั่นคือเอาคทามาดูดเอางี้นะครับ มันก็จะได้หยดน้ำแล้วก็ผงพิษมาด้วยเว้ยมันก็ดีนะได้หยดน้ำแล้วก็ผงพิษมาเลยนะครับ ก็จะได้ไปทำยาสลบเลยนะครับ นี่เป็นวิธีที่หนึ่งที่หลาย ๆ คนทำนะครับ แล้วก็วิธีที่สองนะครับนั่นก็คือการเก็บต้นกกนะต้นกกเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่ให้น้ำเนี่ย เยอะนะครับ นี่ นั่นเป็นอะไรที่แบบเก็บเกี่ยวแล้วก็ยังได้น้ำอะไรเงี้ย ดูดีว่ากวางเราเนี่ยมันสามารถสู้ได้ไหมฮะ <laughs> กวางแบบ ตีโคตรเบา ไอ้กอบลินเกนะเกะกะกับเราเหลือเกินแกมายุ่งอะไรกับเราฮือ อย่ามายุ่งกับเราโอ้ฟาดเป็นพัน นะดาบนะ tier S นะ tier S แต่ไม่ได้เป็น double S นะ tier double S เนี่ยก็คืออาวุธชิ้นแรกที่เราได้มานั่นแหละนะครับ อันนั้นน่ะดีสุดแหละ นะ เก็บของนิดนึง นอกเรื่องฮะ เก็บเพื่อที่จะได้สมุดนะครับ สมุดนี่ใช้เยอะมากนะ เดี๋ยวจะพา ใน EP ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปพาทุกคนเนี่ยพูดถึงเรื่องวัตถุดิบต่างๆ ให้มันครบก่อนเนาะแล้วก็จะพาทุกคนไปฟาร์มในส่วนของสมุดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนใครที่อยากให้ทำอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ จะได้รู้ว่าจริงๆ แล้วทุกคนเนี่ยติดปัญหาอะไรกันนะ เดี๋ยวมาช่วยแก้กันนะครับนะ ก็ เข้าเรื่องกันต่อนะครับ ก็จะมีไปดูจากต้นไม้ใช่ไหมแล้วก็ ฟาร์มต้นกกนะครับ แล้วก็วิธีที่3เนี่ยในการหาหยดน้ำนะครับ กวางอยู่ขนาดนี้เนี่ย ทุกคนที่ดู EP ที่แล้วเนี่ยน่าจะรู้นะครับ นั่นคือใช้กวางนั่นเองนะครับ กวางเนี่ยเราสามารถได้หยดน้ำเห็นไหมทีเดียวหลักร้อยนะครับ ในการฟาร์มต้นกกนะ หรือว่าเราจะไปฟาร์มต้นไม้ก็ได้นะเราพาไปฟาร์มต้นไม้ให้ดูนะครับ ต้นกกนี่ก็ได้เยอะนะครับต้นไม้ก็ได้เยอะ แต่ว่าถ้าฟาร์มใช้กวางเนี่ยมันจะได้ในส่วนของตัวเม็ดมายากลมาด้วยเห็นไหมอันนี้ถ้าเรา ขวิดต้นไม้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของหยดน้ำมาด้วยนั่นเองทุกคน นี่ฮะส่วนวิธีการจับเนี่ยก็ใครยังไม่ได้ดูนะกลับไปดูใน EP ที่แล้วนะครับก็จะมี สอนนะฮะมานี่คือ3วิธีแล้วนะครับวิธีที่4นะครับเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการหาหยดน้ำนะครับแล้วก็ ใครที่รู้วิธีนี้แล้วเนี่ย จะไม่เป็นปัญหาเลยนะครับกับการฟาร์มหยดน้ำนั่นเองนะครับนั่นคือการใช้ถุงน้ำนั่นเองนะครับการใช้ถุงน้ำ แยกออกนะครับเราแยกออกนะครับ นี่เรากดแยกเลยนะถุงน้ำนะครับ มันก็จะได้หยดน้ำมานั่นเอง เห็นปะเห็นที่หยดน้ำไหมตอนนี้มี52นะครับเดี๋ยวเรา บรรจุขวดน้ำให้ดูนะ ถุงน้ำนะมันจะมีถุงน้ำแล้วก็ขวดน้ำนะครับถ้าเราต้องการเยอะๆนะครับให้ไปเอาขวดน้ำมานะครับเอามาเลยหลักร้อยหลักพันอะไรก็ว่าไปนะนี่เราเอาถุงน้ำมากรอกน้ำเสร็จแล้วก็กดแยกออกนะครับดูที่ตรงนี้นะมันมี52ไหมมันเด้งไป60นะครับ1ถุงเนี่ยมันจะได้10นะครับ นี่ฮะ60 70นะครับ80เห็นปะ มาทีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าขวดน้ำหนังหน้ามันเป็นยังไงนะครับหน้าตาเป็นยังไงเก็บของจากตรงนี้นิดนึงฮะ เยอะนะพอฟาร์มไปแล้วเนี่ยมันง่ายนะครับหยดน้ำทำไม่ยากเลย ใช้เยอะนะครับใช้ในการทำอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเนื้อหรือว่าอาหารสัตว์กินพืชเนี่ย ก็ใช้ทั้งนั้น ขวดน้ำนะทุกคน ขวดน้ำเนี่ยนะครับผลิตได้ จากเตาหลอมนะครับก็จะเป็นขวดเปล่านะครับ แต่ว่าในเตาหลอมมันไม่มีไงเพราะว่า ยังไม่ได้ผลิตนะครับผลิตพวกอัลลอยไว้ก่อนนะครับมันก็เลยยังไม่มีแต่ว่ามันมีที่เอาไปกรอกน้ำมาแล้วนะครับเดี๋ยวเอามาให้ดู เนี่ยขวดน้ำพวกนี้เนี่ยถ้าเราทำมาเยอะนะครับมันก็จะสามารถแยกน้ำออกมาได้เยอะตามจำนวนขวดด้วยนะแล้วก็ขวดน้ำเนี่ยเวลาที่แยกออกนะครับมันจะไม่เสียหายนะครับมันก็ยังเป็นขวดเปล่าทำให้เรา สามารถเอาไป กรอกน้ำได้เหมือนเดิมมาเอาออกมาขวดหนึ่งแล้วกันครับเพราะตรงนี้ไม่ได้ใช้หยดน้ำนะหยดน้ำมี จะ10,000แล้วนะครับไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วก็ยาสลบเนี่ยก็มีเยอะฮะแล้วกดขวดน้ำนะครับแล้วเราก็กดแยกออกนะฮะ นี่เห็นไหมได้มาทีเป็นร้อย ร้อยหรือเปล่า ได้เยอะขวดน้ำเหมือนจะได้เยอะกว่าถุงน้ำนะมาเดี๋ยวบรรจุน้ำนิดนึงนะฮะ เอ้า แมวมันเป็นอะไรไม่รู้ทุกคน มันขู่กัน แล้วก็ตกใจฮะมาตอนนี้เรามีหยดน้ำเนี่ย319ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาแยกออกนะว่ามันจะได้เท่าไหร่319นะครับ แยกมาได้ทีละ โอ้10 25เหรอได้เยอะเลยนะครับเนี่ยแค่นี้ทุกคนก็จะหมดปัญหาในส่วนของการหา หยดน้ำนะครับทำให้เราสามารถ ฟาร์มหยดน้ำเนี่ยเอามาทำพวกยาสลบทำอาหารได้ง่ายเลยนะครับน่าจะมีมือใหม่หลายๆคนนะที่ยังไม่รู้วิธีนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ EP นี้ นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็แก้ปัญหาให้ทุกคนได้นะครับกับ Dark and Light Mobile กับการหาหยดน้ำนะครับ มายังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ EP นี้ก็บ๊ายบายแล้วครับ